เราควรเลือกค่าระดับไหน ถึงจะเหมาะกับคุณและรถคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมนายภัครัตน์ชมพู 3M Guru ครับผมสำหรับวันนี้ผมมีสูตรฟิล์มยอดฮิตสำหรับคนที่ชอบความเข้ม 80% แต่กลัวว่าจะมืดไปมาแนะนำครับ การติดตั้งฟิล์ม 40 60 และ 80% มีคุณสมบัติในการใช้งานที่แตกต่างกัน เราควรเลือกค่าระดับไหน ถึงจะเหมาะกับคุณและรถคลิปนี้มีคำตอบครับ ข้อควรในการพิจารณาหลักๆ 1. ความสามารถในการกันความร้อน 2. ความสวยงามของรถเมื่อติดฟิล์ม 3. การป้องกันสายตาของผู้ขับขี่ 4. ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย 5. ช่วงเวลาส่วนใหญ่ในการขับขี่สำหรับสูตรฟิล์มยอดนิยมที่เหมาะกับผู้ขับขี่ทุกรุ่นทุกวัยมีดังนี้ครับ บานหน้า 60% ประตูคู่หน้า 60% ประตูคู่หลัง 80% และบานหลัง 60% ครับผม รับรองว่าติดฟิล์มเซรามิกของแท้จาก 3M สูตรนี้ไม่ร้อน เอาอยู่ทุกสภาพอากาศทั้งกลางวันและกลางคืนครับผม